ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง BIKER INSPIRE วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับปืนลมระดับตำนานที่สาย พี ซี พี ให้ความสนใจอย่างมาก นั่นก็คือ Hatsan เอ ที สี่ สี่ Long QE PCP Air Rifle ปืนลมที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังความแม่นยำและความคุ้มค่าใครที่กำลังมองหาปืนลมสำหรับยิงเป้า ยิงระยะไกลหรือใช้งานจริงบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก Hatsan เอ ที สี่ สี่ Long QE มาพร้อมดีไซน์ที่ดูดุดันแข็งแรงและให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น โครงปืนทำจากวัสดุคุณภาพสูงมีให้เลือกทั้งพานท้ายไม้และพานท้ายสังเคราะห์ ขึ้นอยู่กับรุ่นและความชอบส่วนตัว พานท้ายถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ จับถนัดมือรองรับการยิงได้นานโดยไม่เมื่อยล้า ลำกล้องแบบยาวช่วยเพิ่มความแม่นยำและปลอกลำกล้องแบบ คิว อี หรือ Quiet Energy ที่ช่วยลดเสียงยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เสียงเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด เหมาะมากสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่ไม่ต้องการเสียงดัง ในส่วนของรายละเอียดภายใน Hatsan เอ ที สี่ สี่ Long QE เป็นปืนระบบ พี ซี พี ที่ใช้ลมอัดแรงดันสูงมาพร้อมกระบอกลมขนาดใหญ่ทำให้สามารถยิงได้หลายสิบนัดต่อการอัดลมหนึ่งครั้งระบบ Bolt Action ทำงานลื่นไหลแข็งแรงและเชื่อถือได้กลไกภายในถูกออกแบบมาให้รองรับแรงดันสูงได้ดี ชุดไกปืนสามารถปรับน้ำหนักไกได้ ช่วยให้ผู้ยิงควบคุมการลั่นไกได้แม่นยำมากขึ้น แมกกาซีนเป็นแบบโรตารี่ใช้งานง่ายใส่กระสุนได้รวดเร็ว และยังมีถาดยิงทีละนัดสำหรับคนที่ชอบความแม่นยำแบบเน้นๆ ด้านประสิทธิภาพถือเป็นจุดเด่นที่สุดของปืนรุ่นนี้ Hatsan เอ ที สี่ สี่ Long QE ให้พลังยิงสูงมากสามารถทำความเร็วกระสุนได้ในระดับที่น่าประทับใจ เหมาะทั้งสำหรับการยิงเป้าและการใช้งานที่ต้องการพลังหยุดยั้ง ความแม่นยำในระยะกลางถึงไกลทำได้ดีมาก หากใช้กระสุนคุณภาพและตั้งศูนย์กล้องอย่างเหมาะสม กลุ่มกระสุนจะออกมาสวยและสม่ำเสมอ ระบบ คิว อี ช่วยลดแรงสะท้อนและเสียงทำให้การยิงนุ่มนวลควบคุมได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้รางสำหรับติดกล้องเล็งก็มีความแข็งแรง รองรับกล้องได้หลากหลายรูปแบบ อีกจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบคือความทนทาน Hatsan เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ปืนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานหนักได้จริง ไม่ว่าจะเป็นการยิงต่อเนื่องหรือใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย การบำรุงรักษาก็ไม่ยุ่งยากหากดูแลตามคำแนะนำก็สามารถใช้งานได้ยาวนานหลายปี เมื่อพูดถึงความรู้สึกในการใช้งานจริง Hatsan เอ ที สี่ สี่ Long QE ให้ความมั่นคงขณะยิงน้ำหนักปืนอาจจะมากกว่าปืนลมบางรุ่น แต่แลกมากับความนิ่งและเสถียรภาพที่ดีมาก เหมาะกับมือยิงที่ต้องการความแม่นยำเป็นหลัก และสำหรับคนที่ชอบปืนพลังแรงสไตล์ดิบๆรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน สรุปแล้ว Hatsan เอ ที สี่สิบสี่ Long QE PCP Air Rifle เป็นปืนลมที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ พลังยิงความแม่นยำและความทนทานเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่อยากก้าวเข้าสู่โลกของ PCP และมือโปรที่ต้องการปืนไว้ใช้งานจริง หากคุณกำลังมองหาปืนลมที่คุ้มค่าในระดับราคานี้ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BIKERINSPIRE เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเด็ดๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ